สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์อึดนะครับ มาในนามร้าน The One Home นะครับ วันนี้อยากจะมาแชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดผมและทีมงาน The One Home ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับเป็นสินค้านะครับจากแบรนด์ BOSCH นะครับ เป็นสว่านไฟฟ้ารุ่น GBM สิบสาม RE นะครับ ขนาด สิบสามมิลลิเมตรกำลังไฟตัวนี้อยู่ที่ หกร้อย วัตต์นะครับ สว่านคุณภาพที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์ ไม่ว่าจะเป็นสำหรับงานเจาะทั่วไป งานเหล็ก งานไม้ หรืองาน ดี ไอ วาย ต่างๆนะครับ เช่นงานประกอบงานยึดติด และซ่อมแซม ฝ้าเพดานได้หมดเลยนะครับ โดยตัวเครื่องนะครับจะมีขนาดกระทัดรัดนะครับ เหมาะสำหรับใช้งานในที่แคบได้ มีน้ำหนักเบา ช่วยเพิ่มความสะดวกและการคล่องตัวในการใช้งาน สว่านคุณภาพกำลังไฟเต็มประสิทธิภาพ ด้วยด้ามจับที่กระชับมือนะครับ ทำงานง่ายเสร็จเร็ว มีช่องระบายอากาศ จึงสามารถช่วยระบายความร้อนได้เป็นอย่างดี สายไฟตัวนี้นะครับ หุ้มมาอย่างดีป้องกันกระแสไฟรั่วนะครับ ผมนะครับจะมาลองให้เพื่อนๆได้รับฟังเสียงกันนะครับ ความเร็วขณะเดินรอบเครื่องเปล่านะครับ นี่นะครับเพื่อนๆอ่าเสียงแน่นดีไหมครับเพื่อนๆ เดี๋ยวฟังกันอีกรอบหนึ่งนะครับ โอ้โห ไฟเต็มอัตราครับ ลากยาวๆไม่มีปัญหานะครับเพื่อนๆ อ่า สินค้านะครับ ทางร้านเรานะครับเพื่อนๆมีการรับประกัน สิบสี่ วันนะครับ ถ้าสินค้าของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนครับมีปัญหานะครับ สามารถนำเข้ามาเคลมที่ร้านเราได้เลยนะครับ ทางร้านเราจะเปลี่ยนสินค้าให้ใหม่ภายใน สิบสี่ วันเลยนะครับ ถ้าสินค้านะครับเกิน สิบสี่ วันนะครับ ทางร้านเราจะนำส่งให้กับบริษัท ได้ดูแลต่อไปนะครับ วันนี้นะครับ ผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมมิสเตอร์อึดนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับ One Home นะครับหนึ่งเดียวความสุขคือบ้าน วันนี้นะครับมิสเตอร์อึดและทีมงาน The One Home ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ Shopee The One Home นะครับ add ไลน์ One Home วี เอส นะครับ Facebook One Home หรือสามารถโทรเบอร์นะครับ เก้าสี่ เก้าห้าสาม หกสี่หกสี่ นะครับ